คิดถึงแม่คิดถึงแม่ เห็นยัง ตาย กูตาย กูตาย ตาย ดู ดูดูจิ๋วมันทำพี่พาพลอยไม่ช่วยแม่เลยดูเฮ้ยยังไงเนี่ยดูจิ จิ๋ว จะอะไรขนาดนั้นพอแล้วก็กลับมาแล้วไง ไปอยู่กับพี่เพลินไปแม่ลงไปกินข้าวก่อน เออมันจะอะไร นะนั่นนั่นอะไรของมันเนี่ย อะไร เออไปแม่ไปกินข้าวก่อนเออไม่ต้องปีนอืมอืมอืมนี่กะ พอไปล้างหน้าแล้วขี้กากขึ้นพอพอพอรู้แล้ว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 รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วลูกรู้แล้วลูกเออรู้แล้วว่าคิดถึงพอ พอ พอลูกพอพอ พอนะเข้าใจป่ะ เข้าใจนะ นะ ชัยชนะประกาศชัยชนะไปดูทีวีกับพี่เพลินไป หลังจากยำแม่ไปเสร็จ ไปยำพี่เพลินละ เอาละโดนพี่เพลินเอาคืนละพี่เพลินเขาเพลียกลับมาจากหาหมอ มากวนเขาเออต้องโดนต้องโดน ต้องโดน ทับมัน <laughs> ทับมันเลยลูก ท่า signature ของพาเพลินนะคะไถไถแล้วกลิ้งค่ะกลิ้งเอาตูดทับ ฮะยังไงยังไง ยังไง อ่ะเล่นกันไปแม่ทำงานก่อนนะเด็กๆ
ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทั้งหมดกันค่ะ
ขึ้นสูง
จิ๋วไม่ต้องไปใส่เซรั่มให้ป้าเขามานี่ ไม่ต้องไปเติมครีมหน้าเด้งให้ป้าเขาลงมา
ขาลงมา
หรรษา
เออแล้วขึ้น
เนี่ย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 บางทีมันก็ขึ้นไปนอนกับป้าบนน้ำมุน
หารสา
ไอ้จิ๋ว หรรษาเป็นเพื่อนเล่นประจัน
ไอ้นี่มันไม่ค่อยหวังกินไง
เออ มามาหาแม่เร็วเร็วเร็วหรรษามาหาแม่มามา
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะ
มาเร็วเร็วมาหาแม่เร็วเร็วเร็ว
ลงมาเร็ว
มา
มานี่
มาหาแม่เร็ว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 เฮ้ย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 อะไรอ่ะไปอีกเหรอ ไปอะไรทำไมทะเลนน่ะ ไอตัวนี้มันไม่ค่อยบ้ากินเหมือนพาเพลิน รอพี่เกอร์พี่เก้นเหรอ มองมองป้ารอพี่เกอร์พี่เก้นเหรอหรรษาไม่ต้องมองป้าให้เขาไปกินกาแฟกาแฟอะไรบ้างเออ รอพี่เกอร์พี่เก้นเหรอรอพี่เกอร์พี่เก้นเหรอ เหรอ ดูดิ อ้าวนู้นเลย <laughs> ยังยังไม่ให้กินข้าวเดี๋ยวกลับมาค่อยกินลูกหาหมอก่อน ไปตรวจสุขภาพก่อนเออไปเล่นกับพระจันทร์ เนี่ยแหละ ไปดิเล่นกับพระจันทร์ก่อน <laughs> เอานัวฟัดกันนัว ฟัดกันนัวละ ก่อนแล้วค่อยกินข้าวให้หมอเจาะเลือดก่อนแล้วค่อยกินข้าวนะนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมคะ นะคนสวยหาหมอก่อนตรวจสุขภาพก่อนวันนี้เอ็กโคหัวใจ เอ็กซเรย์ดูข้อสะโพกแล้วก็อัลตราซาวด์แล้วก็เจาะเลือดดูวันนี้ตรวจครบสูตร จะทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินหนมแล้วแม่ให้ซื้อไก่อบกลับบ้านด้วยนะมาฝากน้องนะ รอก่อนนะ รอก่อนรอก่อนไม่ต้องทำหน้าแบบนี้เออ
ของหนูเลยของหนูเลย
อะไรอ่ะแกะให้ดูหน่อยสิพี่เจียวส่งอะไรมา ผมพี่เจียวทำไมจัดเยอะอ่ะ
เดี๋ยวคอย หนูคอยก่อนหนูคอยก่อน
คอยก่อน เอาไปฝากน้องถุงนึงเลยนะ ส่งของป้าจั่นทางนู้นเลยมั้งน่ะ ไหนเอาไปฝากจิ๋วด้วยนะ ไหนดูดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นล่มล่มล่มฉาหน้าซองว่าคุณพาเพลินเลยค่ะ
พาเพลินน่ะ
เฮ้ยระวัง อ่ะ อ้าว
เดี๋ยวแล้วหนูจะกินยัง
เดี๋ยวให้ป๊าเปิดออกมาก่อน เนี่ย อ้าว อุ
โอ้ย้
ย
โอ
อุ้้
ย
ย
อะไรเนี่ย
มีทุก
อะไรเนี่ยมีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเลย
อ้าวเอาปลาไปฝากจิ๋วด้วยขึ้นบ้าน นี่ไงไปรษณีย์ไทย ป้าก็ส่งของพาเพลินนี่ ไป อ่าบอกส่งของคุณพาเพลินนี่เอาไป เอาไปฝากน้องนะ พาเพลินมันจะแบบคันคันคันที่ท้องเนี่ย เพราะว่าอัลตราซาวด์มาแล้วก็ไถขนมาไงทุกคนมันก็จะคันคันหยุดเป็นช่วงๆอ่ะคือไปให้น้องด้วย เดี๋ยวแม่โอต้องไปเช็ดตัวให้ลูก อันนี้กลับมาจากสวนสุขภาพแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกอย่างเลยค่ะ มีเสื่อมไปตามอายุแต่ไม่ได้ถึงกับไม่ได้อันตรายค่ะ เป็นแบบความเสื่อมของร่างกายเหมือนคนอย่างเงี้ย ตามอายุไข อ่ะ ไป ไปจิ๋ว อ้าวไป พี่เพลินมาแล้ว จิ๋วฉี่ด้วย เดี๋ยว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 อ๋อ พี่เพลิน ไหนพี่เพลินมาแล้วไง เดี๋ยวแม่เช็ดตัวพี่เพลินก่อนนะเอาเพลินลงมาลงมายังไม่ได้เช็ดเท้า นะแม่เช็ดตัวพี่เพลินก่อนพี่ทั้งน้องพี่เพลินเช็ดตัวเสร็จแล้วนั่งลงขนมอ่ะสวัสดีค่ะ ขนมเด็กดีเด็กสุขภาพดี พี่เจียวส่งขนมมาพอดีเลยเห็นไหมอ่ะทันสาสวัสดีค่ะก่อน เอออย่าไปแทะขนใต้ท้องพี่เพลินนะเขาไม่มีขนแล้วนะ อ่ะเด็กสุขภาพดีเอาไปเลยบิ๊กบิ๊ก เอออ่ะให้บิ๊กบิ๊กทั้งคู่อ้าว ไปนะเนี่ยบิ๊กบิ๊กทั้งคู่นะอย่าให้ติดคอนะลูก เออค่อยๆเคี้ยวพี่เพลินไปนอนกับน้องแม่จะไปกินข้าวมั่งอ่ะไอจิ๋วไม่งองแงไม่ต้องส่องเข้าไปอย่างนี้เริ่มรู้แล้วนะว่าตรงไหนเก็บขนมเก็บอะไรอย่างเงี้ยจิ๋วเริ่มเริ่มเรียนรู้แล้วถ้าเพลินจะมีพฤติกรรมลุกลิกลุกลิกนิดนึงเพราะว่ามันจะคันๆใต้ท้องไงคะโอเคนะ โอเคนะ เฮ้ย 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 ดูมันนี่ทุกคน เออ เฮ้ย เฮ้ย แม่ขาเหน็บกินแล้ว เฮ้ย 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 นิ่งเลยเว้ย แม่เหน็บกินแล้วทุกคนดู นี่ ดูแม่โอ๋เหน็บกินแล้ว เฮ้ย ไม่รู้ไม่ใช่ อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย ว้ายจิ๋วนี่ ได้แล้วปลาเขาไม่ขึ้นมาแล้วเขาทำรถอีกแล้วเขาขึ้นดึกไปดับไฟ นะเนี่ยอันนี้ฟางขี้ตาตื่นนั่นแล้วขาแม่ ฟางขี้ตาตื่น อ้าว เนี่ย หรรษาแม่เหน็บขากินหมดแล้ววันนี้คิดอะไรคืมอกคืมใจอะไรเนี่ย มานอนบนขาเนี่ย ฮะมานอนบนขาเนี่ยเออป้าเขาไม่ขึ้นแล้วลูก ไปนะนะแม่จะปิดไฟนอนแล้ว นะเขาทำรถดึกแหละคืนนี้เข้าใจพี่เพลิน พี่เพลินขึ้นมานอนกับแม่มา เร็วพี่เพลิน พี่เพลินขา โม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 พี่เพลินดูทำเขาไม่ขึ้นมาไม่ต้องเอียงหูฟัง ป้าเขาไม่มาหรอกไม่ต้องเอียงหูฟังไม่ต้องรอไปหรรษาเข้าที่แม่เหน็บกินแล้วขา เนี่ยน่ะเห็นไหมง่วงแล้วไปนอนปะ แม่เหน็บกินขาแล้ว นะแม่เหน็บกินขาแล้ว please นะนะ นะ ไม่สนใจมองประตูใหญ่เลยอ่ะ เออ นอนข้างพี่เพลินนะเออโหขาแม่โหตะคริวกินเลย อ่ะปะ หันไม่แทะไม่แทะอะไรทั้งสิ้นหรรษา จะมานั่งหลับตรงนี้ไม่ได้ง่วงก็ไปนอน ไปง่วงเข้าที่นอนพี่เพลินเขานอนแล้วเห็นปะเห็นปะห่าวแล้วห่าวอีกเออไป นอน เออเข้าถ้ำหนูนั่นแหละแม่ทำให้ตรงเนี้ยหนูจะได้เห็นแม่เวลา แม่นอนหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนูจะได้ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอ้างว้างเอกาเข้าใจไหมแล้วเอาพี่เป็ดเข้าไปไว้ทำไมข้างในเนี่ย ฮะ นอนกันนะ พี่เพลินเขาก็นอนละไปหนูก็นอนที่หนูไปเขาไม่แย่งกันค่ะเต็นท์เนี้ยคือใครเข้าไปก็เข้าไปคนหนึ่งถ้าเกิดคนหนึ่งออกมาอีกคนหนึ่งก็เข้าไปค่ะเขาสลับกันเนาะไม่เหมือนที่นอนบนหัวแม่กับป๊าอันนั้นคือแย่งกันตอนช่วงดึก อ่าอันนี้ก็นอนไปเนี่ยเนี่ยอย่าแทะนะอย่าแทะเชือกขาดนะอย่าแทะเชือกขาดนะเนี่ยเนี่ยชอบแทะเชือกเนี่ย เนี่ยมันจะขาดหมดน่ะชิบหายไววอดหมดของอ่ะเข้าใจอ่ะป่ะรู้จักไหมชิบหายอ่ะ เข้าใจอ่ะป่ะไปนอน เออเออนั่นแหละ นอนซะ แม่ไว้ส่องหมา <laughs> นอนซะเออ เนี่ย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  เอามาเอาหูมาเออนั่นแหละ เออ